สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ เรียนศิลปะกับครูอุ๋มในรายวิชาทัศนศิลป์เหมือนเดิมนะคะ ก็ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็เรียนเรื่องเทคนิคการใช้สีเทียนไปแล้วใช่ไหมคะ มีกี่เทคนิคเอ่ยที่เราฝึกไป มี 2 เทคนิคใช่ไหมคะ ก็คือ การวาดภาพลายเส้น และก็ การวาดภาพโดยใช้เส้นสลับสีนะคะ ก็ครูก็ให้นักเรียนลองฝึกไปเนาะ เดี๋ยวเราไปดูผลงานของเพื่อนๆกันดีกว่าค่ะว่า เป็นยังไงกันบ้างเนาะ ไปเลย
อันนี้ก็คือผลงานของเพื่อนๆในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เด็กๆก็วาดออกมาได้น่ารักมากๆเลยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ และถ้า นักเรียนคนไหนนะคะ อยากวาดรูปสวยนะคะ ก็ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ ฝึกฝนบ่อยๆเนาะ จะได้วาดรูปสวยขึ้นเนาะ แล้วก็ระบายสี ได้สวยงามนะคะ
และสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาฝึกเทคนิคการใช้สีเทียนกันต่อนะคะ เด็กๆอยากฝึกกันหรือยังเอ่ย ถ้าอย่างนั้นเราไปฝึกกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาฝึก2เทคนิคด้วยกันก็คือ การเขียนเป็นตัวอักษร และการวาดภาพโดยไม่ตัดเส้นนะคะ การเขียนเป็นตัวอักษรก็คือการนำสีเทียนเขียนแทนดินสอนะคะ จะเขียนเป็นตัวเลขหรือว่าเขียนเป็นตัวอักษรก็ได้นะคะ ซึ่งเราก็จะสนุกและมีความเป็นศิลปะมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวอย่างเช่น ก็คือเราจะใช้สีเทียน1สีนะคะ เขียนเป็นตัวเลข เขียนเป็นตัวอักษรหรือว่าพยัญชนะนะคะ ใช้แทนดินสอแบบนี้ได้เลยนะคะ 1สีจะแทน1ตัวอักษรแบบที่เขาทำนะคะ ก็คือจะเขียนเป็นพยัญชนะกอไก่ขอไข่ก็ได้นะคะ หรือว่า A B C นะคะ หรือจะเขียนเป็นประโยคแบบประโยคข้างล่างแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือสนุกกับสีเทียนนั่นเองนะคะ หรือว่าเขียนชื่อตัวเองก็ได้เนาะ ต่อไปนะคะคือการวาดภาพโดยไม่ตัดเส้นนะคะ ก็คือจะใช้สีเทียนวาดภาพแบบอิสระนั่นเอง หรือจะวาดอะไรก็ได้นะคะ และระบายสีให้พองามนะคะ โดยไม่ต้องตัดเส้นนั่นเอง ในที่นี้ก็คือไม่ตัดเส้นสีดำนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ นักเรียนเห็น2ภาพนี้ไหมคะ มันคืออะไรเอ่ย มันคือสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ แล้วก็ดอกไม้เนาะ เขาจะใช้สีเทียนนะคะ วาดแทนดินสอแบบนี้ได้เลยนะคะ เช่น เด็กๆเห็นผลสตรอเบอรี่ไหมคะ เป็นสีอะไรเอ่ย สีแดงใช่ไหม เขาก็เอาสีเทียนสีแดงเนี่ยมาวาดเป็นผลสตรอเบอรี่แบบนี้นะคะ ส่วนดอกไม้ก็เช่นกันนะคะ ก็วาดเป็นรูปดอกไม้สีชมพูแบบนี้ได้เลยนะคะ โดยที่นักเรียนไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สวยนะคะ หรือว่าจะไม่เหมือนจริงเนาะ เพราะกิจกรรมนี้นะคะ เน้นการฝึกการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ฝึกการใช้สีเทียนให้คล่องแคล่วนั่นเองค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็มีภาระงานให้นักเรียนได้ฝึกกันเหมือนเดิมนะคะ ก็คือการเขียนเป็นตัวอักษรและการวาดภาพโดยไม่ตัดเส้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ นักเรียนสามารถทำไปพร้อมกับครูได้เลยนะคะ โดยให้นักเรียนทำลงในสมุดวาดเขียนเหมือนเดิมนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขียนหัวข้อเทคนิคการใช้สีเทียนนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำตารางออกมาเป็น2ช่องแบบนี้นะคะ เหมือนครูเลยเนาะ และเขียนช่องแรกว่าการเขียนเป็นตัวอักษรนะคะ แล้วก็การวาดภาพโดยไม่ตัดเส้นแบบนี้นะคะ มาดูการเขียนเป็นตัวอักษรนะคะ เราจะเริ่มกันเลยนะ โดยที่เราจะไม่ใช้ดินสอแล้วนะคะ เราจะใช้สีเลยนะ โอเค การเขียนเป็นตัวอักษรนะคะ ครูจะให้นักเรียนเขียนตัวเลข เขียนพยัญชนะภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็เขียนเป็นประโยคนะคะ 4 อย่างเนาะ 4 ประเภทด้วยกันนะคะ เราจะเริ่มกันเลยนะ โดยสีเทียน1สีนะคะ จะใช้แทนตัวเลข1ตัวเลขเนาะ ครูเริ่มเลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย โอเค เดี๋ยวครูทำตัวอย่างให้ดูนะ1นักเรียนเลือกสีอะไรก็ได้นะคะ ไม่ต้องทำเหมือนครูก็ได้นะ3 3แล้วก็อะไรเอ่ย 4
5 6 7เอาสีอะไรอีกนะ ทำถึงเลข9นะคะ เพราะว่าเรามีพื้นที่แค่นี้เนาะ โอเค ต่อไปเป็นพยัญชนะภาษาไทยนะคะ นักเรียนก็เริ่มเลย สีไหนก็ได้ กอไก่ นักเรียนเขียนช้าๆก็ได้นะคะ ไม่ต้องรีบเนาะ แล้วก็ไม่ต้องกดสีมากนะคะ ขอไข่ อุ้ย ครูเขียนไม่เท่ากันละ ขอขวดมีหัว อะไรอีก คอควาย มองเห็นกันไหมเอ่ย เอาตัวสุดท้ายแล้วกันนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนอยากเขียนเพิ่ม ก็เขียนต่อไปได้เลยนะ เดี๋ยวครูเขียนให้ดูตัวอย่าง ดูแค่นี้นะคะ ต่อไปเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวครูก็จะเริ่มเลย มองเห็นอยู่ใช่ไหม A B C แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งเนาะ เป็นตัว G เสร็จแล้วนะคะ แล้วสุดท้ายครูขอขยับ สุดท้ายนะคะ ก็เขียนเป็นประโยคใช่ไหม ครูให้นักเรียนเขียนชื่อเล่นของตัวเองนะคะ ลงไปเนาะ เดี๋ยวครูจะเขียนชื่อเล่นของครูนะคะ ครูชื่ออะไรเอ่ย ครูอะไร ครูอุ๋มใช่ไหมคะ ครูก็เขียนคำว่าครูอุ๋มลงไปเนาะ แบบนี้ออ่าง สระอุ มองเห็นอยู่ใช่ไหม
ตัวสุดท้ายคือ มอม้า อันนี้ก็คือชื่อครูนะคะ ให้นักเรียนทำตามครูเลยเนาะแบบนี้ 4 อย่างเนาะ แต่ประโยคสุดท้ายคือให้นักเรียนเขียนชื่อตัวเองนะ ชื่อเล่นนะคะ ต่อไปเรามาดู ฝั่งนี้บ้าง ก็คืออะไรคะ การวาดภาพโดยไม่ตัดเส้นนั่นเอง ในที่นี้ก็คือไม่ตัดเส้นสีดำนะ เราจะใช้สีเทียนนะคะ วาด ลงไปเลยแทนดินสอเนาะ รูปแรกครูก็จะวาดอะไรดีนะ เอาแอปเปิลนะคะ ครูจะใช้สีแดงวาดเลยนะ แอปเปิล แบบนี้ แล้วก็จะระบายสีนะคะ ครูก็จะใช้เทคนิคการระบายสีที่เรา เรียนผ่านไปเนาะ จำได้ไหมเอ่ย เทคนิคอะไรคะ การระบายอะไร เป็นแนวเฉียงใช่ไหม ครูก็ระบายลงไป เพื่อความสวยงามเนาะ เราเรียนไปแล้วเราก็เอามาใช้นะคะ นี่แบบนี้ แอปเปิลมันมีอะไรคะ มีจุกข้างบนใช่ไหม ครูก็ทำจุกขึ้นไป สีน้ำตาลมันสีอ่อนนิดนึงเนาะ ใบไม้ นี่แบบนี้นะ เสร็จแล้ว รูปที่2ครูจะวาดอะไรดีนะ วาดดอกไม้นะคะ ดอกไม้ ครูก็จะ เอาดอกสีแดง ไม่ใช่ สีแดงเอาไปแล้ว เอาสีเหลือง สีเหลืองจะมองเห็นไหมนะ เอาดอกไม้สีเหลืองก็แล้วกันนะคะ แต่มี ตรงกลางก่อนสีส้ม แบบนี้ อันนี้ครูจะทำดอกไม้นะคะ ค่อยๆวาดนะคะ หรือว่าใครอยากจะระบายสีก็ได้นะ ให้มันดูสวยงามมากขึ้นเนาะ เพราะว่าดอกไม้เราเป็นสีเหลืองใช่ไหม เดี๋ยวระบายตรงกลางด้วย ดอกไม้ก็ต้องมีอะไรเอ่ย มีใบมันใช่ปะ มีใบแล้วก็วาดลงมา ปึ๊บแบบนี้ มีใบด้วยนะคะ แล้วก็ระบายสี อีกฝั่ง ไปสองข้างนะคะ แบบนี้เนาะ เห็นไหมเอ่ย อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวครูก็จะวาดเป็นสัตว์เนาะ เป็นสัตว์ เอาเป็น อะไรดีนะ ผีเสื้อก็แล้วกันนะ มองเห็นไหม ครูก็จะวาดเป็นผีเสื้อ โดยจะใช้ สีเทียนวาดเลยนะคะ เราจะไม่ใช้ ดินสอนะ ปึ๊บ เหมือนยัง ผีเสื้อมันต้องมีอะไรเอ่ย มีปีกมันใช่ไหม อันนี้ครูใช้สีดำวาดตานะ ผีเสื้อมันต้องมีปีก เอาปีกสีฟ้าก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ทำไป อ๋อ มีนี่ด้วย ครูลืม ปึ๊บ ข้างบน อันนี้ มีปีกนะ เหมือนยัง เหมือนผีเสื้อยังคะ เหมือนแล้วใช่ไหม เราก็ทำ ลายของผีเสื้อ เสร็จแล้ว หรือนักเรียนก็จะระบายสีก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูระบายเป็นสีส้ม เอานี้เป็นสีส้มนะ ครูก็จะใช้เทคนิคเดิมเลยในการระบายสีก็คือ ระบาย เส้นตรงแนวเฉียงนั่นเองนะคะ
อันนี้คือนักเรียนจะวาดรูปอะไรก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องวาดเหมือนครูเนาะ อันนี้ครูทำตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ
แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว และอย่าลืมเขียนชื่อชั้นแล้วก็เลขที่ให้ครูด้วยนะคะ
อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะที่เสร็จแล้วเนาะ ถ้านักเรียนคนไหนอยากวาดรูปเพิ่มก็ได้นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ การฝึกเทคนิคการใช้สีเทียนนั่นเองนะคะ เราก็ฝึกไปแล้ว 4 เทคนิคใช่ไหมคะ ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ เราก็จะมาฝึกอีก 2 เทคนิคสุดท้ายนะคะ และหวังว่าเด็กๆจะตั้งใจเรียนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ และถ้าใคร ไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่ครูสอนได้นะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ